สวัสดีครับ วันนี้ก็มีเป็นคีย์บอร์ดนะครับจากทางค่าย Signo E-sport มาให้ชมกันนะครับ วันนี้มาในรุ่นของ เค บี เจ็ดเจ็ดศูนย์ นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็คืออืมสวยงามนะฮะ ตัวนี้มาโครได้นะครับ นี่ตั้งค่ามาโครได้เลยนะครับผมเป็น อาร์ จี บี สิบหกจุดแปด ล้านสีนะครับ โหมดไฟมีมาถึง ยี่สิบเอ็ด โหมดกันเลยทีเดียวนะครับผม ส่วนการกดเนี่ยรองรับการกดถึง หนึ่งร้อย ล้านครั้งนะครับ ไอ พี หกแปด กันน้ำตัวนี้บอกเลยว่า ครบนะครับวัสดุดีแถมยังกันน้ำอีกนะเออก็คือจะมีรูระบายน้ำอยู่หลังคีย์บอร์ดนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวไปเปิดให้ดูกันนะครับ ตัวนี้นะครับนี่อย่างที่บอกไว้ว่าหนึ่งร้อยล้านครั้ง Key Life นะครับผมก็คือ รองรับการกดนั่นเองนะแล้วก็เป็น No Burn นะครับผมก็คือไม่คลิกคลิกเนี่ย No double click error ก็คือเหมือนกับว่าไม่เบิ้ลแน่นอนใช้ไปนานๆนะครับผมเขาเขียนไว้อย่างนี้นะอ่าแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็น optical switch นะครับผมเป็นนี่สวิตช์ตามนี้เลยนะครับเป็น blue อ่าเดี๋ยวไปดูด้านหลังกัน ด้านหลังกล่องนะครับก็จะบอกต่างๆว่าปุ่มนี้เป็นปุ่มอะไรนะครับสามารถใช้ฟังก์ชันกับอะไรได้บ้างนะครับก็จะมีมาให้หมดเลยนะครับตัวนี้ก็เป็นข้อมูลต่างๆนะครับพวกสเปคของคีย์บอร์ดตัวนี้นั่นเองนะครับซอฟต์แวร์ก็สามารถดาวน์โหลดได้นะครับที่เว็บ Signo E-sport นะครับผม ดอท คอม สแลช ซัพพอร์ต นะครับก็ลองหาโหลดมาใช้กันได้นะครับผมไปดูตัวคีย์บอร์ดกันเลย นะครับอันนี้ก็จะเป็นภายในกล่องนะจะมีตัวคีย์บอร์ดมาให้นะครับแล้วก็เป็นนี่เลยนะครับผม manual คู่มือนะครับ เวลาเราจะกดฟังก์ชันอะไรเนี่ยหรือกดอะไรไม่ถูกเนี่ยตรงนี้มีบอกหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโหมดไฟมัลติมีเดียฟังก์ชันต่างๆนะครับใบนี้บอกหมดเลยนะครับ อ่าก็มีตัวดึง keycap มาให้นะอันนี้สำหรับดึงพวก keycap ออกนะครับผมตัวนี้แล้วก็เป็นสติกเกอร์นะครับกับใบรับประกันอ่าตัวคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับผมลืมบอกไปว่าเป็นตัว Blue Optical Switch นะครับอาจจะดึงให้ดูนี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นสวิตช์นะครับผมเป็น Blue Optical Switch นะฮะนี่เสียงจะลั่นๆหน่อยนะ อ่านะครับอันนี้ก็เป็นตัวคีย์บอร์ดนะครับตัวนี้ปรับมาใหม่แล้วนะครับผมก็คือเป็น เจ็ดเจ็ดศูนย์ นะครับซึ่งสามารถเนี่ยคือคีย์ไทยเนี่ยไฟทะลุแล้วนะครับผมก็คือโอ้โหสวยงามไฟคมบาดใจนะครับผมตัวนี้มีไฟข้างๆมาให้ด้วยนะครับนี่ไฟด้านข้างกับซ้ายขวามาให้เลยนะครับแล้วก็ตัวเนี้ย สามารถปรับโหมดไฟได้นะครับผมก็คือเยอะเลยว่าอ่ะยี่สิบเอ็ดโหมดไฟนะครับตัวนี้เป็น อาร์ จี บี นะครับสามารถไปเซตได้ซอฟต์แวร์นะครับผมโหลดแล้วมาตั้งค่ากันได้นะครับใช้มาโครก็ได้นะครับตัวนี้ ตัวนี้นะครับผมปุ่มเนี่ยรองรับการกดถึงหนึ่งร้อยล้านครั้งนะครับก็คือเป็น Blue Switch Optical นั่นเองนะครับผมก็คือเสียงจะเป็นอย่างนี้นี่ ประมาณนี้นะ แล้วก็ Media Key เนี่ยอยู่ที่ สิบสอง คีย์นะครับ Polling Rate หนึ่งพัน เฮิรตซ์ ตัวนี้ Anti Ghosting เป็น Full Key นะครับ ก็คือสามารถกดพร้อมกันได้ทุกปุ่มเลยนะครับ แต่มือเราเนี่ยมีแค่ สิบ นิ้วเนี่ย เต็มที่ก็ สิบ ปุ่มแล้วนะครับผม การเชื่อมต่อแบบ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะครับ สายยาว หนึ่งจุดแปด เมตร น้ำหนักตัวนี้อยู่ที่ประมาณ เก้าร้อย กว่ากรัม เก้าร้อยสี่สิบห้า กรัมนะ ก็เกือบโลนึงอ่ะ เออ ก็ถือว่ามีน้ำหนักอยู่พอสมควรนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันบ้าง ตัวไฟเนี่ยสามารถปรับได้นะครับ สามารถปรับได้โดยการกดฟังก์ชันนะครับผมนี่เราจะมีมาให้นะครับ เป็นเซตไฟมาให้นะครับนี่ ตัวนี้สามารถบันทึก record นะครับ โหมดไฟที่แบบว่าเราสามารถ custom เองได้นะครับนี่ การปรับตรงนี้จะมีโหมดให้ตั้งตรงนี้อยู่นะครับ เป็นโหมด เจ็ด แปด เก้า นะครับ ก็คือสามารถเซตได้เองเลย ว่าอยากให้ปุ่มไหนมีไฟสีอะไรบ้างหรือปุ่มไหนติดไฟไม่ติดไฟบ้างนะครับ เซตได้นะครับ ก็คือจะมี การกดบันทึก record เนี่ย จะอยู่ที่ฝั่งนี้ นี่เห็นไหม record ปุ๊บ อ่ะ แล้วก็กด T H J K อ่ะ เสร็จแล้วกดอีกทีนึงปุ๊บ อ่ะ อยู่ที่โหมดแปด เห็นไหม อยู่ที่เราเซตเอาไว้เลยนะครับ อันนี้ถ้าสมมติว่าเราเซตไปแล้วเนี่ยมันเพี้ยนมันไปมั่วซั่วหมดแล้ว เราสามารถรีเซ็ตฟังก์ชันการตั้งไฟได้นะ กดฟังก์ชัน D E L นะครับ หรือ delete นั่นเองนะครับ ผมกดค้างเอาไว้นะครับ ปุ๊บ อ่ะ มันจะกระพริบอย่างนี้ ปุ๊บ มันจะรีเซ็ตตัวเองใหม่ นะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ แล้วตัวนี้ไฟด้านข้างนะครับ นี่ตรงนี้ ปรับได้นะครับผม สามารถ นี่นี่ให้ดู เห็นไหม ไฟตรงนี้นะครับ สามารถปรับได้โดยการกดฟังก์ชัน อี เอส ซี นะครับ นี่ เห็นไหม อ่า ไฟจะเปลี่ยนได้นะครับด้านข้าง ไม่ใช่เล่นๆนะครับ ตัวนี้ โอ้โห อันนี้คือปิดนะครับ อ่า อันนี้ก็คือเป็นเรนโบว์นะครับนี่ โอ้โห คือแบบถูกใจนะครับผม สวยงาม คีย์บอร์ดตัวนี้ฟังก์ชันมาให้ครบกันน้ำอีกต่างหากนะครับ โอ้โห ไฟก็เลิศนะครับ ปุ่มสวิตช์ดีนะครับ อ่ะ ดูด้านหลังกันบ้าง นี่ด้านหลังนะครับ ก็จะมีเป็นเขียนชื่อรุ่นตรงนี้เอาไว้นะครับ แล้วก็มีเหมือนรูระบายน้ำออกนะครับ ก็คือตามที่เขาบอกว่าเป็นกันน้ำนะครับ ก็คือน้ำจะออกทางนี้ ถ้าน้ำเข้ามาในคีย์บอร์ดนะครับนี่ ถ้าเราน้ำแบบหล่นปั๊วลงไปเนี่ย มันก็จะไม่ขังในนี้ มันก็จะมาออกตรงนี้นะครับ นี่ อ่า เห็นไหม แล้วก็สามารถปรับความสูงได้นะครับ ระดับความสูงความสูง มียางกันลื่นมาให้ สี่ จุดนะครับ นี่ ซ้ายขวาเลยนะครับ มีไฟ โอ้ ไฟมาถึงนี่เลย รอบๆมาถึงด้านหลังเลย นะครับ นี่เห็นไหม เออ ถือว่าดีนะ ได้อยู่นะครับ หรือถ้าหากชอบใจนะครับ ผมตัวนี้นะครับ หรืออยากสั่งซื้อสินค้านะครับ สามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับ ที่เพจ KGG ไอ ที Gaming Gear เลยนะครับผม อ่า หรือจะมาดูสินค้าหน้าร้านก็ได้นะครับ โซนกลางชั้น สาม ห้างเซียร์รังสิตนั่นเองนะครับ หรืออีกที่นึงก็คือซอยพหลโยธิน เจ็ดสิบสอง นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอฝากด้วยนะครับ ผม YouTube ของเรานะครับ KGG and The Gang Channel นะครับ กดไลค์กด Subscribe กันได้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีและขอบคุณครับ